มาค่ะ ลูกหลับแล้วเรากลับมาเจอกันนี่
เฮ้ย นี่ในรายการเราเหรอ
ไม่รายการลูกเผลอเราเจอกันกับคุยนิดนึง
จักรวาลเราอะอยู่ในหลุมดำอีกทีนึง
เอาใหม่ตามไม่ทันขอช้าๆ
น่าสนใจทฤษฎีนี้
เมื่อกี้กำลังเนี่ยนั่งกินข้าวยังไม่เสร็จเลยนี่กินข้าวอยู่แล้วมันมีตอกตอกพูดเรื่องทฤษฎี Big Bang พูดเรื่อง Big Bang ว่าแบบว่าโลกเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงแบบเราเกิดขึ้นมาได้ยังไงจักรวาลนี้มันเริ่มต้นที่อะไรอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้คือจริงๆนี่ยังฟังตอกตอกนั้นไม่จบเพราะว่าฟังปุ๊บหันมาคุยกับพี่นิกปั๊บพี่นิกพูดอีกทฤษฎีนึงขึ้นมาน่าสนใจมากซึ่งดิฉันช็อกโลกดิฉันเลยตั้งกล้องในทันทีให้ทุกคนได้คุยไปด้วยกันนะคะตอกตอกนั้นเขาบอกว่ากันว่าไงทฤษฎีอะ
ทฤษฎี
โลกเกิดจากอะไรใช่ปะ
เออ
ก็คือทฤษฎีตอกตอกเมื่อกี้ที่เขาบอกอ่ะคือเป็นเหมือนทฤษฎีเรื่องแบบกำเนิดโลกอ่ะซึ่งเมย์เองก็เคยได้ยินบ้างๆอยู่แล้วนะก็คือโลกเกิดจากแบบปรากฏการณ์ Big Bang อ่ะ Big Bang คือการแบบว่าระเบิดแบบอย่างยิ่งใหญ่อ่ะของการชนกันของอะไรสักอย่างปะ
ไม่ของความว่างเปล่าคือก่อนหน้านี้มันมีแต่ความว่างเปล่าแล้วเกิดการปะทุครั้งใหญ่การระเบิดบิ๊กแบง
ไม่เดี๋ยวงงว่าตอนแรกจักรวาลว่างเปล่า
เริ่มจากสมมติจุดเริ่มต้นที่ศูนย์เลยคือมันไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเกิดการระเบิดนั้นขึ้นบิ๊กแบง
มันไม่มีอะไรเลยมันจะระเบิดได้ยังไงพี่
นี่ไงก็คือเป็นทฤษฎีว่ามันเริ่มต้นด้วยการระเบิดสักอย่างหนึ่งจะเป็นแบบอนุภาคที่เล็กมากๆแล้วมันปึ๊บปะทะตู้มเป็นบิ๊กแบง
อ่ะเมื่อกี้บอกจักรวาลว่างเปล่าสักพักบอกมีอนุภาคละ
ก็เลยไม่รู้ไงไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันระเบิดเลยกันอนุมาน
ไม่เหมือนมันมีดาวเคราะห์ชนกันเป็นบิ๊กแบงไม่ใช่หรอ
ไม่มีดาวเคราะห์ชนกันไม่ได้ไม่มีดาวเคราะห์เลยถ้ามีดาวเคราะห์ก็มีจักรวาลแล้วดิ
อ่ะเอาเป็นว่าเกิดบิ๊กแบงคือเกิดการระเบิดครั้งใหญ่
เขาอันนี้เขาไม่ใช่ว่าทฤษฎีเกิดโลกคือทฤษฎีเกิดจักรวาลเลย ที่หนูกำลังพูดถึงเนี่ย
อ๋อคือการเกิดจักรวาล
การเกิดจักรวาลก็คือบิ๊กแบงปุ้มหนึ่งแล้วก็เกิดเป็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนี้ระเบิดออกมาในกี่ล้านล้านล้านปีที่เรา
ซึ่งสาเหตุการระเบิดคือเรายังไม่มีใครทราบได้
ไม่เคยทราบใช่
ก็อยู่ดีๆเกิดการระเบิดบิ๊กแบงขึ้นมาเลย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้าคือมันไม่มีแสงก็ไม่มีเวลาคือก่อนหน้าไม่มีทั้งเวลาทั้งแสงทั้งอะไรเลยจนกระทั่งเกิดการระเบิดนี้ขึ้นและทุกอย่างก็กำเนิดขึ้นมา
แล้วมันมีหลักฐานพิสูจน์เรื่องนี้ไหมหรือว่ามันเป็นแค่ทฤษฎีที่เราแบบ
เป็นแค่ทฤษฎีที่
ดูเป็นไปได้
ดูเป็นไปได้ที่สุดที่เขายอมรับที่สุดแต่ทีเนี้ยที่พี่กำลังพูดเมื่อกี้ก็คือบอกว่าล่าสุดเนี่ยจากกล้องที่เขาส่งไปเจมไฟนะที่เขาล้มล้างทฤษฎีมากมายบิ๊กแบงเป็นอีกหนึ่งทฤษฎีที่โดนขึ้นมาขัดแย้งแล้วตอนนี้คือกลายเป็นว่ามันอธิบายได้คือพี่ก็ไม่รู้ลึกนะแบบว่ามันลึกขั้นมากๆอยู่แต่แบบคือหลายกลายเป็นหลายเรื่องราวไม่สามารถอธิบายได้ด้วยทฤษฎีบิ๊กแบงแล้วในจักรวาลนี้เขาก็เลยคิด
อ๋อ
ว่าเขาไปรื้อทฤษฎีเดิมอันหนึ่งที่เขาเคยพูดถึงแล้วแบบตกปัดตกไปแล้วแต่กลายเป็นว่ามันตอบโจทย์ขึ้นมาเฉยๆเลย
มันดูเป็น make sense ขึ้น มา
make sense ขึ้นก็คือว่าเขาบอกจริงๆแล้วอ่ะโลกเราอ่ะอยู่ในหลุมดำอีกทีหนึ่งจักรวาลเราอ่ะอยู่ในหลุมดำอีกทีหนึ่งเป็นแค่มวลก้อนที่อยู่ในหลุมดำอ่ะ
เราอยู่ในหลุมดำ
ใช่ประตูหลุมดำอาจจะเป็นประตูทางออกไปอีกจักรวาลหนึ่งไงที่มันเข้าไปในหลุมดำมันจะพุ่งโผล่ไปอีกทางหนึ่ง
ทำไมอ่ะทำไมเราอยู่ในหลุมดำ
ไม่รู้ก็เขาว่าอาจจะเป็นงั้นมันกลายเป็นตอบโจทย์ได้หลายทฤษฎีมากกว่าหรือแบบมันดูมีขอบเขตความสิ้นสุดของจักรวาลมั้งเหมือนแบบเขาพี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีทฤษฎีไหนบ้างที่แบบว่ามันไม่ตอบโจทย์อันเดิมมันไม่ตอบโจทย์เขาที่พี่อ่านมาล่าสุดเขาแบบไม่ได้อธิบายละเอียดมากแต่รู้ว่าโอเคมีหลายทฤษฎีที่กลายเป็นว่าแบบบิ๊กแบงไม่ใช่แล้วอันนี้มีทฤษฎีใหม่ว่าเราอาจจะอยู่ในหลุมดำไอเห็นที่เราเห็นหลุมดำแล้วเข้าไปไม่รู้เป็นอะไรอาจจะเป็นออกเออเป็นเราเราอยู่ข้างในออกไปอีกที่หนึ่งประตูมิติ
เป็นเราเหรอ คือเรากำลังเดินทางอยู่ในหลุมดำเหรอหรือว่าอะไร
เราอยู่ข้างในหลุมดำเลย
เราอยู่เฉยๆแล้วเราเดินทางไปด้วย
แล้วจักรวาลมันขยับอยู่แล้วจักรวาลมันขยายขยับอยู่แล้ว เพราะเราอาจจะอยู่ในกลุ่มแบบในหลุมดำอาจจะเป็นประตู feel แบบอ๋อนึกออกแล้วนึกอย่างนี้เลยนึก feel ว่าหลุมดำอ่ะนึกถึงลูกโป่ง จักรวาลคือลูกโป่งใช่ไหมหลุมดำคือปากลูกโป่งอ่ะที่ไว้ออกอ่ะใช่ไหมจักรวาลก็คือ
อ๋อแล้วมันขยายไปเรื่อยๆเหรอ
เออใช่จักรวาลทุกวันนี้ก็ขยายไปเรื่อยๆหลุมดำไม่ได้ใหญ่แต่ว่าหลุมดำก็คือปากลูกโป่งอะอยู่ที่เดิมแต่จักรวาลอะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจักรวาลเป็นลูกโป่งข้างในหลุมดำ
หลุมดำก็เลยใหญ่ไปเรื่อยๆไม่แต่ในภาพจักรวาลอากาศเราเห็นหลุมดำในอากาศด้วยนะ
เราเห็นไงก็เราอยู่ข้างในไงอยู่ข้างในจักรวาลเลย
เราจะรู้ได้ไงว่าจุดนั้นที่เราเห็นมันไม่ใช่ทางปากทางใช่ปะ
ไม่ก็เลยเขาเลยบอกว่านี่อาจจะเป็นปากทางไงหลุมดำเป็นปากทาง
นั่นแหละหลุมดำคือปากทาง
ใช่เพราะเราอยู่ในหลุมดำไงทฤษฎีใหม่ที่กำลังแบบว่าจากกล้องเคยรู้ไหมว่าคนแต่ก่อนนะบอกว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแล้วก็โดนล้มล้างไปด้วยก่อนหน้านี้บอกพระอาทิตย์ต่างหากเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วฮะ
แล้วก็ไม่ใช่อีก
มันก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าโอ้จักรวาลมันใหญ่มากเลย
อืม
ไม่รู้คือที่ไหน
อืม
จนท้ายสุดอะด้วยการทดลองต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าพอมาตั้งจุดสังเกตที่โลกอะปรากฏว่าทุกอย่างอะทุกดาวอะอยู่ไกลห่างโลกไปเรื่อยๆตามช่วงเวลาเพราะฉะนั้นอะเท่ากับว่าโลกอะเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อ่ะอะไรนะงง
เพราะเราอยู่นี่แล้วอยู่ดีทุกอย่างมันไกลออกจากเราอะพระอาทิตย์ก็ไกลดวงจันทร์ก็ไกลทุกอย่างไกลออกจากเราหมดเลยเท่ากับว่าเรามีโอกาสเป็นศูนย์กลางจักรวาลไหม
ไม่เข้าใจเอาใหม่ตามไม่ทันขอช้า
ก่อนหน้านี้ทฤษฎีว่าโลกเป็นจักรวาลก็แค่เพราะว่าเราอยู่บนโลกใช่ไหมล่ะตอนหลังเราแบบมีนับถือเทพมีแบบพระอาทิตย์โอ้ดูน่าจะเป็นศูนย์กลางแล้วเพราะทุกอย่างหมุนโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
ๆต่อมาก็ขยายออกมาอีกก็คือไม่ใช่พระอาทิตย์
ไม่ใช่มีพระอาทิตย์โอ้โหแต่
มีกาแล็กซี่
มีดาวฤกษ์มีอะไรเยอะแยะเลยมีกระนงแคลงกาลิไม่ใช่พระอาทิตย์แล้วตรงไหนกันแน่เขาก็มาเจอค้นพบว่าอ๋อจริงๆแล้วอะทุกอย่างอะออกไกลจากโลกขึ้นเรื่อย
อืมอืม มันเอ้าแล้วพระอาทิตย์ด้วยเหรอหรือว่า
ๆพระอาทิตย์ด้วยทุกอย่างไกลจากโลกขึ้นเรื่อยๆโลก
เราวัดได้ไงอ่ะ
เขาก็วัดตามเวลาเขามีมาตรฐานการวัดของเขาก็ไม่แน่ใจแต่คือทุกอย่างอยู่ไกลออกจากโลกเรื่อยๆเออเท่ากับว่าดูถ้าในทุกมิติเลยเราก็มีโอกาสเป็นศูนย์กลางจักรวาล
อ่า ค่อยๆเดินทางห่างออกไป
ใช่ไหม ดูทรงจะเหมือนอยู่แต่จริงๆไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะ ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอะทุกอย่างอะ ไกลออกจากกันตลอด
เออ
ถ้าสมมติเราไปวัดที่พระจันทร์ทุกอย่างก็จะไกลออกจากพระจันทร์ตลอด
อืมอืมอืม
เราไปวัดที่พระอาทิตย์ทุกอย่างจะไกลออกพระอาทิตย์ตลอดเท่ากับว่าก็เหมือนในลูกโป่งเหมือนเดิมที่บอกว่าทุกพอสมมติหนูเป็นจุดจุดหนึ่งในลูกโป่งอ่ะพอลูกโป่งขยายตัวทุกอันก็จะไกลออกจากจุดจุดนั้นตลอดเหมือนกันนึกออกนะจิ้มไปตรงเนี้ยถ้าลูกโป่งขยายทุกอันจะไกลจากจุดจุดนั้นหนูจิ้มตรงไหนตรงนั้นทุกอันก็จะไกลออกจากจุดนั้นก็จะตอบโจทย์ทฤษฎี
อืม เท่ากับว่า
Big Bang เมื่อกี้ว่าเออเราอาจจะเป็น แค่จักรวาลในหลุมในก้อนกลมๆก้อนหนึ่งใน
แล้วมันมีข้างนอกแล้วมันมีข้างนอกเราอีก
ลูกโป่งแค่มันใหญ่มากๆที่เราแบบ เออแล้วมีข้างนอกที่เราแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร เพราะเรายังเข้าไปในบิ๊กแบงเอ้ยเข้าไปในหลุมดำไม่ได้ น่าสนใจทฤษฎีนี้
แต่ว่าเมย์เคยฟังเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าเราอ่ะก็เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบจักรวาลมันกว้างใหญ่มากทำให้เราอ่ะก็คือจะเชื่อเรื่องเอเลี่ยนหรือสิ่งมีชีวิตทรงปัญญานอกโลกสิ่งมีชีวิตอื่นๆนอกโลกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังมีชีวิตกันได้จักรวาลมันใหญ่มากๆไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะมันก็ต้องแบบมีสิ่งมีชีวิตหรือมีดาวดวงอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวสิมันก็ต้องมีอะไรเงี้ยเอเลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วเมย์ก็ไปเจอแบบบทความหนึ่งที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วว่ามนุษย์คือความบังเอิญเดียวในจักรวาลด้วยซ้ำหมายถึงพี่เคยได้ยินทฤษฎีนี้ปะ
ไม่รู้แต่พี่ก็พูดบอกพี่เป็นคนบอกหนูว่า
โทษนะบทความที่อ่านเท่ากับ
ไม่ <laughs> ไม่รู้ว่ามีคนนั่นไหมแต่พี่อะคิดว่ามีโอกาสมากๆที่แบบคือโอกาสมันน้อยมากๆเลยที่จะมีสิ่งมีชีวิตก่อนนะสิ่งมีชีวิตนี่ยังหายากมากๆแล้วก่อนจะมาเป็นคนเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องขอถามก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยพี่เชื่อเรื่องเอเลี่ยนไหมแบบจักรวาลมีเอเลี่ยนสิ่งมีชีวิตอื่นบนดาวพี่เชื่ออยู่แล้วปะ
เชื่ออยู่พยายามเชื่ออยู่แต่ก็อาจจะมีโอกาสน้อยมากที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาขนาดเราก่อนหน้านี้พี่เพิ่งคิดอะไรแบบใหม่ได้อีกอย่างหนึ่งจริงมันแบบว่าคำว่ามีชีวิตอะเราแม่งเป็นตัวกำหนดมากๆเลยนะหมายถึงว่าแบบแค่ว่าเรามีปัญญาเราเลยกำหนดว่าอันนี้มีชีวิตอันนี้ไม่มีชีวิตเข้าใจความหมายไหมหมายถึงว่าต้นไม้อย่างเงี้ยมีชีวิตเพราะเรากำหนดว่ามันมีชีวิตมันเติบโตมันอะไรก็ตามนะ
คือหมายถึงว่ามนุษย์เราอะสร้างแบบว่าคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตว่าจะเรียกว่าสิ่งนี้มีชีวิตได้มีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่เช่นอะไรนะเคลื่อนไหวได้
อืมอืมอืม ได้เคลื่อนไหวเติบโตได้สืบพันธุ์ได้อะไรก็ตามนะ
อ่ะเราก็จะเรียกว่าสิ่งนี้คือสิ่งมีชีวิตแต่พี่ที่บอกว่ามนุษย์อะเป็นคนกำหนดเงื่อนไขนี้เองเป็นคนกำหนดแบบคุณสมบัตินี้ขึ้นมาเอง
เออพอมันนึก เออหรือแบบอยู่ดีเราบอกว่าแม่เหล็กเป็นสิ่งมีชีวิตนะเพราะว่าเราขยับเนี่ยมันอยู่ใกล้กันแล้วมันไม่ถูกกันมันเคลื่อนไหวหนีหากันอิเล็กตรอนก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตก็ได้เข้าใจความหมายใช่ไหมแบบว่าจริงเราแม่งก็แค่เคมีที่แบบว่าเกิดขึ้นมาแล้วแบบนั่นขึ้นมาเองอะ
ขยับหากัน อ่ะเราตัดกลับมาว่าเรื่องเอเลี่ยนว่าพี่นิกอะเคยบอกว่ามนุษย์เราอะเป็นความบังเอิญแบบ
ปาฏิหาริย์มาก
ที่มันลงล็อกพอดีแบบได้ยังไงจนเกิดมาเป็นเราอะจนเกิดมาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบเนี้ยมีความคิดความอ่านแล้วอยู่ในสภาพแวดล้อมดาวเคราะห์ที่แบบดันอะไรไม่รู้มันไปเหมาะสมแบบพอดีพอดีให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เติบโตได้ใช่ปะ
ๆอืม ใช่แล้วก็แบบแค่ว่าสิ่งมีชีวิตก็ยากแล้วกว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบมีสมองพอจะแบบอย่างเราได้อีกก็ยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คนเขาเชื่อว่าแบบขนาดเรายังมีตัวตนเรายังมีสมองเรายังทำสร้างโลกใบนี้สร้างตึกสร้างเทคโนโลยีได้ขนาดเนี้ยมันก็แบบจักรวาลมันใหญ่มากอะมันก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่แบบเขาเก่งกว่าเราเขาผู้แบบทรงปัญญากว่าเรามันอาจจะมีบังเอิญมีดาวเคราะห์อีกสักดวงที่แบบเหมาะสมกับการเติบโตและเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกอะเพราะว่าเราไม่รู้จักรวาลมันมีอะไรบ้างเราก็เลยเชื่อว่าเออมันคงไม่ได้มีแค่เราหรอกแต่คือพี่ไปอีกเวนึงหรอคือความหมายน้อง
อืม ไม่ไม่จริงพี่ก็เชื่ออยู่หมายถึงว่าก็เชื่อว่าอาจจะมีอยู่แต่แค่แบบว่าแต่โอกาสจะมีก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก
มันยากอยู่
มันยากมากๆอยู่เออถามว่ามีโอกาสไหมด้วยดาวนับหลายล้านล้านล้านดวงอ่ะก็มีโอกาสอยู่แหละแต่แค่ว่ามันก็น้อยอยู่นะที่จะมีชีวิตยังน้อยเลยแล้วจะมีชีวิตที่แบบมีสมองอีกอะและการติดต่อแบบมันก็ตอนนี้เราก็ยังแบบไม่ได้รับการติดต่อใดๆแต่ก็โอเคมันระยะทางที่การสื่อสารเรามันก็ยัง ไม่สามารถอะนะ
อืม
เขาบอกพูดนี้พูดถึงแบบเขาบอกว่าคือเทียบความใหญ่ของจักรวาลนะแต่สมมติจากโลกไปพระอาทิตย์อะไกลมากนะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเทียบว่าจากโลกอะไปพระอาทิตย์อะเท่ากับกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช่ไหมเขารู้ไหมว่าดาวฤกษ์ที่ใกล้ที่สุดอะถัดไปอะอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวนะ อันนี้พี่พูดเรื่องโลกเหรอคะที่ทำไมนะ
เทียบไงเทียบความใหญ่ให้ดูจากโลกไปพระอาทิตย์อะเท่ากับกรุงเทพไปเชียงใหม่
เท่ากับกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วดาว
ดาวฤกษ์ถัดไปอะก็คือไม่ก่อนจะมีสิ่งมีชีวิตได้อย่างน้อยต้องมีดาวฤกษ์นะรู้ใช่ไหม
ฮะทำไมอ่ะ
ดาวฤกษ์ที่ให้แสงให้แบบว่า
อ๋อเหรอให้ความอบอุ่นเหรอ
เออให้
อ่ะดาวฤกษ์ถัดไปห่างจากเราเท่าไหร่อ๋อ
อืม
ไม่รู้อ่ะคือทำเหมือนคิดอะแต่มันไม่มีอะไรโผล่เข้ามาในหัว
อยู่ อยู่ประมาณแบบประเทศชิลีอ่ะ ก็คือไกลไปแบบมากๆอะไรเงี้ย
ว่าเราประเทศที่ดีอยู่ไหนอ่ะ
เทียบยังไงดีอาจจะสมมติบอกว่าเทียบเป็นหนึ่งหน่วยเขามีหน่วยวัดอยู่นะจากโลกไปพระอาทิตย์ประมาณหนึ่งหน่วย
อืมอืมอืมเอาเป็นหน่วย
ไปดาวฤกษ์ถัดไปอ่ะคือประมาณ28,000
อืมอืม
29,000มั้ง
อ
หน่วยก็คือแบืบ
ม
เป็นหมื่นหมื่นเท่าอ่ะ
อืมก็เลยมีโอกาสหมายถึงว่าโอกาสที่เราจะเดินทางไปถึงดาวฤกษ์ถัดไปหรือเห็นอ่ะก็คือยากมาก
ยากก็คือน้อยแหละที่เขาจะติดต่อกลับมาได้
ๆเราก็เลยไม่มีสิ่งมีชีวิตติดต่อเรามาได้ไงเพราะว่ามันไกลเกินไปปะ
ก็มีผลอยู่
ถ้างั้นก็ยังมีโอกาส
มีโอกาสมี
ที่จะมีสิ่งมีชีวิตนอกโลก
ใช่แต่พี่ว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตในมิติอื่นมากกว่าด้วยอีก
มิติอื่นคืออะไร
มิติอื่นไงที่ไม่ใช่โลกสามมิติมิติที่สี่ที่ห้าที่หกเพราะพระพุทธเจ้าไปมาแล้ว
ฮะ EP ไหนก็ตามเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องมิติพิศวง
ได้
ของคุณนิกพอรู้หรือเปล่าว่าโลกเราคือโลกกี่มิติ
สามมิติหมายถึงที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้คือเราเห็นโลกที่สามมิติ
ที่ เราเห็นโลกที่3มิติแต่จริงๆแล้วโลกเรามี
ไม่เราอาจจะมีสี่มิติห้ามิติหรือแบบมีมิติอื่นๆที่แบบที่เรายังไปไม่ถึงอีก
เอาละครับ The Ghost ครับหรือเปล่าโอเคค่ะเรื่องราววันนี้จบที่คำถามถามกับทุกคนค่ะว่าคุณเชื่อว่าจักรวาล <laughs> คุณเชื่อว่าจักรวาลเกิดขึ้นได้อย่างไรและจักรวาลเป็นอย่างที่เราคิดกันไหม ฮะลูก <laughs> ตื่นมาแล้วมันจะกินอย่างเดียวเลยลูกลูกตื่นแล้วค่ะทุกคนต้องแยกสลายตัวสลายตัว
เดี๋ยวลูกตื่นแล้วปิดรายการ
บ๊ายบายค่ะอันนี้ไม่ค่ะ ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเล่นปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะ งับ
งับ